ตึง ตึงตึง ตึงโอ้เสียงนี้คือกล่อมนอนได้นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปผสมดูนะครับ ลองเล่นด้วยกัน แล้วก็เอาสีเขียวใส่ นี่ เริ่มเป็นวงแล้ว เริ่มเป็นวงแล้ว นี่ใส่ตัวนี้ ปึ๊บสีเหลืองกับสีเหลืองอยู่ใกล้กัน อ่ะมา ตึก นี่ครับ3คนแล้ว3คนแล้ว เริ่มเป็นเพลงอย่างทุกคนนี่เอาไปเลยสีน้ำตาลตึ๊ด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  เริ่มไม่หงอยเหงาแล้ว โอ้เป็นไง mix เพลงนะครับ ต่อตอร์ปิโดเป็นดีเจ สีส้มมาละ ชุบ อ่ะจ้ะ อันนี้ กองไป ตึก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 มันก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเหลือคนสุดท้าย จุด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 ใส่เข้าไปเจ้าหมี จัดการ ตึง ตึง ตึงดึงโอ้ดีเป็นไง โอ้โหวงแบบ วงออเคสตรานะครับ <laughs> นี่ครับเราสามารถรีมิกเพลงเป็นของตัวเองได้อันนี้ก็คือด้านบนอย่างเดียวเลยที่เราใช้ อ่ะเอาออกก่อน นี่เอาออกให้หมดเดี๋ยวเราจะมา ตัวด้านล่างบ้าง
พ่อมึงเกี่ยวข้าวโพดอยู่บ่มื้อนี้
จุดนี่ยังตีกลองมันทั้งคู่นะครับ
พ่อมึงไปเกี่ยวข้าวโพดอยู่บ่
คนอื่นเหงาหมดแล้วอ่ะมาเจ้าดวงอาทิตย์ไปเลย
ไปแล้วบ่ บ่ บ่ไปบ่
Mister Sun อุ้ย เพลงน่ารัก สมวัยเรา ที่แบบว่าหน้ายังเด็กอยู่ ไม่ค่อยเข้าข้างตัวเองเท่าไหร่ มา
อืม
อันนี้สีม่วงบ้าง
นอนอยู่แล้ว
โอ้ยอย่างกับ devil อ่ะ
ยกแอร์ให้ได้บ่
อุ้ย เอาแค่นี้เหรอ อ่ะ ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ ทำไมมาแบบหลอนเลย
นอนอยู่กับลูกแล้วบัดนี้สามคน
อ่ะ เปียโนเปียโน ตื้ออุ้ยอันนี้น่ากลัวแฮะต้นไม้เอาออกก่อน อันนี้ล่ะสีเหลืองไป เฮ้ย อิเล็กทรอนิกส์ อ่ะอันนี้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันต่อมาใส่หมวก เฮ้ย เป่าปากเหรอ อ๋อ ตัวนี้เป่าปากนะครับ มาอันต่อมา เจ้าหน้าคอมพิวเตอร์ อุ้ย อุ้ยเจ๋ง เป็นเหมือน tuner หรืออะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ว้าว อันนี้ล่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ฮ่อ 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 อ่ะเดี๋ยวเราเอาสีชมพูตัวนี้ กระต่าย อุ้ย
ตีนนี้ตีแขน
ตู ตู
มันบ่ติดบ่
ดี
เออ
เหมือนแบบ
ไปกรีดยางฉันบอกคือยางติดตีนน่ะ
รับพรจาก พระเจ้า
อืม
คือลำหนังฉัน
อุ้ย
<laughs> นั่น มันเป็นยางบ่ติด
เสียงเริ่มหลอนแล้วนะครับทุกคน
ดิน
ว้า
อันนี้หลอนน่ะ
ไปหาหมอทางไหนไปอำเภอบ่
อันนี้ใส่เข้าไป
ไปหาหมอไหน บอกเลย
ก็ยังไม่สดชื่นอยู่ดี
อนามัยบ่ เออ
เหมือนกำลังภาวนาสวดมนต์อ้อนวอนอะไรสักอย่างอันนี้ใส่เข้าไป
พูนคือมีตาตุ่มแขนนั่น บ่พูนแขนมันน่ะมันเป็นปืนคันอยู่บ่ เออ
ต้นไม้ต้นไม้
เจ้าให้ท่าให้โอ้
เฮ้ยต้นไม้สั่นต้นไม้สั่น มาแล้ว
เออให้ท่าให้
ประสานเสียงเหรอเนี่ย
เออ
อ่ะอันล่างเนี่ย จืด จืด อ่ะพระอาทิตย์ไป สดใสหน่อย โอ้ไม่เข้าเลยพระอาทิตย์ไม่เข้าเลยทุกคน สู้เสียงแบบพวกนี้ไม่ได้เลย แสดงว่าเราต้องมิกแบบใหม่ทุกคน ข้างล่างนี่ ประสานเสียงอย่างเดียวเอานี้ไป เจ้าหมี ดึงดึงดึง รอบนี้รู้สึกว่าเรามิกไม่ค่อยเข้านะ อ่ะเครื่องดนตรีชนิดสุดท้ายหมวก เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
เออ
ทำไมหมวกเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่หรอที่เขาบอกว่าความหลอนกำลังมาเยือนอ่ะใส่ได้ปะ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยตัวมันเปลี่ยนไปด้วยทุกคน เสียง หัวใจเต้นเหรอ?